ใครนะคะที่กำลังตัดสินใจซื้อ iPhone 14 นะคะทุกคนแต่ว่ากำลังลังเลอยู่ ตัดสินใจอยู่ว่าคุณพี่คะ ระหว่าง 128 กิกกับ 256 กิกเนี่ยราคาเขาไม่ต่างกันมาก หนูจะซื้อความจุเท่าไหร่ดีคะอุ้ยตัดสินใจยากมาก ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะแก๊ปจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะคะ ของคนที่เคยใช้ทั้ง 128 กิกแล้วก็ 256 กิกว่าเลือกแบบไหนดีคะวันนี้แก๊ปช่วยเลือกค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันดีแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่า โอ้โห อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนี้นะคะว่า iPhone 14 เพิ่งเปิดตัวไปนะคะทุกคน แล้วจริงๆเนี่ยตอนนี้เขาก็เปิดให้จองกันเรียบร้อยแล้วนะคะแก๊ปเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็รอกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ซึ่งเขาจะมีการวางจำหน่ายวันแรกในวันที่ 16 กันยายนนี้ทุกคน แก๊ปก็เชื่อนะคะว่าเพื่อนหลายคนตอนนี้เนี่ยก็เริ่มลังเลแล้ว หรือใครที่กำลังสนใจกดเข้าไปสั่งจองสั่งซื้อเนี่ย เราก็ต้องเจอกับว่าอุ้ยคุณพี่ขาเขามีให้เลือกขนาดความจุนะคะ 128 กิก 256 กิก 512 กิก แล้วก็แบบขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง 128 กิกตัวเริ่มต้นนะคะ กับ 256 กิกนะคะ ซึ่งแก๊ปเชื่อว่า 2 ความจุนี้เนี่ยเป็น 2 ความจุยอดนิยมเลยนะคะ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกใช้กัน วันนี้ค่ะแก๊ปก็เลยจะมาแชร์นะคะ ความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเลยนะคะ ที่มีกับ iPhone นะคะความจุขนาด 128 กิก แล้วก็ 256 กิก ให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าส่วนตัวแก๊ปแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ใช้มาแบบหลายขนาดความจุมากๆแล้วนะคะ ว่าแก๊ปเนี่ยมีความเห็นกับ 2 ขนาดความจุนี้เนี่ยอย่างไรบ้าง แล้วก็ 2 ขนาดความจุนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง ซึ่งแก๊ปต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเทปนี้นะคะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วสำหรับใครที่มีความเห็นยังไงก็ฝากเข้ามาแชร์กันในคอมเมนต์ด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเขาเข้ามาฟังแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ฟังความเห็นหลาย ๆ แบบค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่ 128 กิกก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าสมัยแก๊ปใช้ iPhone 128 กิกนะคะ จริงๆ แก๊ปมองว่าปัจจุบันนี้นะคะ ขนาดความจุ 128 กิกเนี่ย ก็เป็นขนาดเริ่มต้นที่ Apple เนี่ยให้มาดีมากๆนะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยแก๊ปมองว่าค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะคะ ขนาดความจุ 128 กิกเนี่ยสามารถรองรับการขยายของแอปพลิเคชันในปัจจุบันได้นะคะทุกคนเรียกว่า support ได้อยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป LINE ที่ชอบบวมนะคะทุกคน หรือการลงเกมเล่นบ้างนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆนะคะ จริงๆแล้ว 128 กิกเนี่ยก็สามารถ support เหล่านี้ได้ครบถ้วนนะคะทุกคน แต่นะคะทุกคนหากเรานะคะสมัคร iCloud ช่วยด้วยเนี่ย โอ้โหแก๊ปต้องบอกว่า 128 กิกเนี่ยก็จะแบบมีความจุมหาศาลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะว่าตัวฟังก์ชันของ Apple เขาเองเนี่ย หากเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรไว้เยอะๆนะคะทุกคน แล้วแบบเรามีการแบบเก็บเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วถ้าเรามีสมาชิก iCloud อยู่เนี่ย เขาก็จะแทบไม่เปลือง 128 กิกของเราเลยนะคะ iCloud เนี่ยเขาก็จะค่อยๆ ดูดรูปภาพแล้วก็วิดีโอของเราขึ้นไปเรียงเก็บไว้ข้างบนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเครื่อง iPhone ของเราเนี่ยก็จะมีขนาดความจุที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ใช้งาน iPhone ทั่วไปนะคะ โทรเข้าโทรออกนะคะ เล่นเฟซนะคะ ดูสตรีมมิ่งบ้างนะคะ แล้วก็มีเล่นเกมบ้าง อาจจะมีถ่าย 4K บ้างวิดีโอบ้าง รูปบ้างนะคะ คนเหล่านี้แก๊ปมองว่าจริงๆ 128 กิกเนี่ยก็เพียงพอนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหา แต่นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบถ่าย vlog vlog บ้างนะคะวิดีโอสั้นๆ 10 นาทีอะไรเงี้ยไม่ได้ยาวมากนะคะ จริงๆแก๊ปว่ากลุ่มนี้นะคะคุณอาจจะสมัคร iCloud ไว้หน่อยนะคะ แต่ว่าความจุขนาด 128 กิกเนี่ยก็ยังเป็นขนาดความจุที่แบบใช้ได้สบายๆนะคะ พอยกตัวอย่างเช่นนะคะ iPhone 13 ของแก๊ปนะคะ ปัจจุบันนี้จริงๆ แก๊ปซื้อมา 256 กิกนะคะทุกคน แล้วก็ใช้มาประมาณเกือบ 1 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่แก๊ปนะคะ สมัคร iCloud ไว้ด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้ไปแค่แบบ 85 จิกเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งแบบก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะพอสมควรเลยนะคะ ขณะนี้แก๊ปแบบใช้โทรศัพท์นะคะ ในการอัด vlog นะคะ แล้วก็ vlog ด้วยนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่แบบเรามี iCloud มาช่วยนะ ก็ทำให้แบบ ปัจจุบันนี้ก็ใช้ไปแค่ 80 กว่ากิกเท่านั้นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าส่วนตัวแก๊ปมองว่าใช้งานทั่วไปนะคะ 128 กิกก็ยังเพียงพออยู่ค่ะ กับคนกลุ่มที่ 2 นะคะ ที่แก๊ปมองว่าคุณข้ามไปซื้อ 256 กิกเถอะค่ะ น่าจะเหมาะแก่การใช้งานมากกว่านะคะ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายกว่าสบายกว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ แกบอกเลยว่าถ้าจะซื้อ 256 กิกแล้วนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ทำ vlog vlog บ่อยพอสมควรค่ะ เอาไหนตะกี้คุณพี่บอกว่าซื้อ 128 กิกแล้วก็ใช้ iCloud ก็ได้ไงคะ แล้วทำไมต้องมาซื้อ 256 กิกด้วย คืออย่างนี้ค่ะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเราถ่าย vlog แล้วก็ vlog นะคะ เป็น 4K อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเดินออกไปถ่ายถ่ายถ่ายอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน บางครั้งนะคะเราออกทริปต่างประเทศ เราอาจจะไม่ได้เปิดโรมมิ่งไปหรืออะไรเงี้ย หรืออินเทอร์เน็ตเราไม่ได้แรงนะคะ แต่เราจัดทริปยาวๆ non stop มีการอัดวิดีโอเยอะๆเนี่ย เครื่องเขาถ้าไม่มีเวลาในการประมวลผลและลำเลียงไฟล์ขึ้นไปเก็บบน iCloud นะคะก็ต้องบอกว่า เครื่องของเราอาจจะติดขัดได้ค่ะ เอ๊ะยังไงยังไงมันจะติดขัดได้ไงติดขัดค่ะ สมมุติว่าเราถ่าย 4K ยาวๆเลยนะคะอัดแบบ 40-50 นาที หลายๆช็อตหลายๆวันติดต่อกันเนี่ย พออินเทอร์เน็ตเขาลำเลียงตัวไฟล์วิดีโอของเราขึ้นไปเก็บบน iCloud ไม่ทันเนี่ยเขาก็จะใช้ความจุเครื่องค่ะ นั่นก็อาจจะทำให้การถ่าย vlog แล้วก็ vlog ของเราเนี่ยสะดุดได้ เหมือนกับว่าความจำเครื่องมันไม่พอที่จะอัดอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนพอเห็นภาพไหมคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มองว่าแบบคุณพี่คะค่าบริการเรื่อง iCloud เนี่ยสูงอยู่นะคะ อย่างถ้ามาดูเนี่ยแบบโอ้โห2เทราไบต์เนี่ยเดือนหนึ่ง300 กว่าบาท ปีหนึ่งก็โอ้โหหลายพันเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่มองว่าแบบหนูเป็นคนแบบ อยากซื้อโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วจบ ไม่อยากจะมาเสียค่าบริการเรื่อง iCloud เยอะแยะมากมาย แล้วก็หนูเป็นแบบ บล็อกเกอร์อะไรเงี้ยที่จะแบบ ต้องใช้โทรศัพท์ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไฟล์ใหญ่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบ ไม่อยากจะเสียค่าบริการเรื่อง iCloud อะไรเงี้ยแกมองว่าจริงๆแล้ว 256 กิกก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ iCloud แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั้งไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอ ทุกอย่างในเครื่องจิปาถะจะหนักเครื่องเรามากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะซื้อความจุที่มากขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อให้รองรับการใช้งานที่แตกต่างออกไป หรืออีกกลุ่มคนหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบตัดต่อวิดีโอใน iPhone ค่ะทุกคน กลุ่มนี้แกมองว่ายังไงก็ควรจะเป็น 256 กิกนะคะทุกคน อย่างปัจจุบันนะคะแกจะมีประสบการณ์ในการแบบ เอาพวกแบบiPhone หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยมาตัดตัววิดีโอ Vlog อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแกต้องบอกว่าโอ้โหเวลาเราไปเที่ยวทริปประมาณแบบเป็นสัปดาห์อย่างงี้นะคะทุกคนแล้วเราแบบเอา iPhone ไปอัดวิดีโอถ่าย vlog เงี้ยเวลาเราจะ render ไฟล์เข้ามาตัดวิดีโออะไรเงี้ย นางจะใช้ความจุมหาศาลมากค่ะทุกคน เช่นแบบสมมุติเราอัดไฟล์วิดีโอมาประมาณ 40 กิกอยู่ในเครื่องถูกไหมคะ แล้วเราจะทำการสร้างไฟล์ในการตัดเนี่ย มันก็ต้องอีก 40 กิกอย่างนี้เลยนะทุกคน คือมันจะกินความจุเครื่องทวีคูณมากๆ แล้วใครที่เอามาตัดวิดีโอเนี่ย มันก็จะมีหลายโปรเจกต์อยู่ในวิดีโอเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยแกมองว่าใครที่ซื้อมาตัดต่อทำงานโปรแบบนี้นะคะ 128 กิกเนี่ยค่อนข้างเล็กไปนิดนึงค่ะ ถ้าเป็น 256 กิกเนี่ยคุณก็จะทำงานได้หลากหลายขึ้น งานชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถสร้างความคุ้มค่าได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือนะคะอาจสรุปได้ว่าสำหรับใครที่ซื้อ iPhone มานะคะ ใช้งานทั่วๆไปนะคะทุกคน ถ่าย vlog บ้าง Vlog บ้าง แต่ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ใช้งานแบบ standard ธรรมดาทั่วไปนะคะแกมองว่า 128 กิกเนี่ย โอ้โห เหลือๆแล้วค่ะทุกคน และถ้าใครคิดว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดหน่อยนึงนะคะ เราก็สมัคร iCloud เพิ่มเอานะคะแกมองว่าสบายๆค่ะ 128 กิก แต่สำหรับใครนะคะที่จะใช้งานแบบโปรนะคะ เน้นถ่าย 4K ทำ vlog Vlog ชอบเก็บไฟล์ในเครื่องเยอะๆนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยแกมองว่า 256 กิกเนี่ยได้เปรียบค่ะ หรือกลุ่มคนที่มีความรู้สึกว่าถ่าย vlog Vlog แล้วไม่อยากจ่ายพวกค่ารายเดือนนะคะของ iCloud กลุ่มนี้ 256 กิกก็คุ้มอีกเช่นกัน หรือกลุ่มที่ซื้อ iPhone มานะคะ แล้วกะว่าเป็นแบบโอ้โหคุณพี่ iPhone แพงนะคะ ซื้อมาต้องเอาให้คุ้ม เอามาตัดวิดีโอด้วย render ไฟล์ด้วย แล้วก็ชอบเก็บไฟล์ไว้ในเครื่องเยอะๆทำงานได้หลากหลาย กลุ่มนี้เนี่ย 256 กิกก็คุ้มกว่าแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือคน 2 กลุ่มนะคะ ที่แกมองว่ากลุ่มไหนเนี่ยควรซื้อ 128 กิก กลุ่มไหนควรซื้อ 256 กิกสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆ คนไหนนะคะ มีความเห็นยังไงบ้างกับ 128 กิก แล้วก็ 256 กิก ก็อย่าลืมมาแชร์ให้แก๊ปฟังด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the